ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 400 บาททั่วประเทศคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ล่าสุดคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะเดินหน้าปรับขึ้นค่าจ้างเป็นวันละ 400 บาททั่วประเทศนะครับ แต่ทุกอย่างนั้นต้องได้ข้อสรุปและเป็นไปตามความเหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมการค่าจ้างนะครับ ซึ่งมีตัวแทนจาก 3 ฝ่ายก็คือภาครัฐ ฝ่ายนายจ้าง และก็ฝ่ายลูกจ้างนะครับ เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ลงตัวและเหมาะสมมากที่สุดนะครับ ซึ่งการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างครั้งต่อไปจะประชุมกันในวันที่ 14 พฤษภาคม 67 นี้นะครับ แน่นอนจะมีการเจรจาหารือกันเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทเพิ่มเติม หลังจากมีการปรับขึ้นค่าจ้าง 400 บาทในบางอาชีพใน 10 พื้นที่ไปแล้วนะครับ ก็จะพิจารณาขยายอาชีพอื่นและพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ตั้งเป้าว่าจะปรับขึ้นให้ได้ทั้งหมดโดยเร็วที่สุดนะครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องผ่านการหารือและเจรจาตกลงกันให้ได้ข้อสรุปที่ลงตัวมากที่สุด